สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่สี่นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามในลาวกาชาดแล้วก็หุ้นดาวโจนส์ด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะยิ่งลาวกาชาดเนี่ยถือว่ามาเด้งๆปังๆเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวกาชาดนะครับเมื่อคืนนี้ผมให้ศูนย์กับหกผลที่ออกนะครับสี่หกเก้าเจ็ดศูนย์ใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกเก้าตรงๆเน้นๆนะครับ ใครรูดที่ศูนย์นะครับผมเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เน้นๆเหมือนกันนะครับพี่ๆรอบนี้ถือว่า ปังมากๆเลยนะครับผม ดาวโจนส์ VIP ให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งรอบนี้หลุดไปนะครับเน้นสองเจ็ดเนาะแล้วก็แปดเจ็ด มาเจ็ดหนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้ก็เสียดายที่แปดเข้าไปอยู่ข้างหน้าเนาะถ้าเกิดเป็นศูนย์แปดหนึ่งหรือว่า หนึ่งแปดศูนย์เนาะก็ยังจะมาสายรูดนะครับ หุ้นดาวโจนส์ให้หนึ่งกับสี่ผลที่ออกหกเก้าสามกับหนึ่งห้านะครับสี่ไม่มาเนาะแต่ว่าท่านใดเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งห้าตรงๆเน้นๆนะครับก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านนะครับเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดอาจจะเป็นสมาชิกใหม่ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถมาที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะ สำหรับลาวกาชาดนะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับกับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ดนะครับ แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด สามตัวให้ไปที่แปดสี่เจ็ดนะครับผม สามตัวเลขสวยนะครับแปดสี่เจ็ดเนาะ สี่หกสี่เจ็ดแล้วก็แปดหกนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้าเนาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับสามตัวเก้าห้าหนึ่งนะครับ แนวทางของแอดนะครับพี่ๆก็จะไม่มีสูตรคำนวณเนาะก็จะคิดแนวทางตัวเลขแล้วก็เอาลงฝากให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมเลยนะครับเนาะเพราะว่าอย่างอาจารย์บางท่านนี่ครับก็อาจจะมีสูตรคำนวณเนาะคิดให้ดูนะครับแต่ว่าของผมนั้นก็คือจะวางเป็นแนวทางให้ได้รับชมเลยนะครับก็ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามเนาะ นะครับผม วันนี้ในกลุ่มก็ถือว่าปังๆกันหลายท่านนะครับตั้งแต่หุ้นเช้านี้ขี้เนาะก็ถือว่ามา ปังๆนะครับส่วนแนวทางเลขทูปวันนี้ก็แตกสามตัวนะครับสลับ หุ้นนี้ขี้เนาะก็ขอให้ไปถึงลาวพัฒนาก็แล้วกันนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสองเนาะกับเลขแปดนะครับคืนนี้สายรูดให้ไปที่ เลขแปดนะครับ แปดหนึ่งนะครับผม แปดห้า แปดเก้า สองหนึ่ง สองห้า สองเก้านะครับสามตัวให้ไปที่สองแปดเก้านะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสลับในรอบดึกเนาะลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ